สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวและแนะนำรถกระบะเกียร์ออโต้ 4 Wheel กันอีกสักหนึ่งคันนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดก็ขอฝากทุกคนอย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็คือ Toyota Hilux Vigo 2.7G นะครับ เป็นกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ 4 Wheel รุ่นท็อปสุดนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,700 ซีซีนะครับ เครื่อง 2.7 VVTi ใช้งานน้ำมันเบนซินไม่ได้ติดแก๊สนะครับ สำหรับสภาพสีภายนอกนะครับ รถก็มาในสีดำเงาเงาสวยๆ สีเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนะครับ มาดูบริเวณตัวถังภายนอกด้านหน้ากันนะครับ สำหรับโคมไฟคู่หน้าก็เป็นโคมไฟของเดิมเลยนะครับ สภาพของโคมไฟก็ไม่มีคราบเหลือง ไม่มีแตกลายงา ไม่มีคราบน้ำเข้านะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์นะครับ ติดตั้งไว้ที่กันชนด้านล่างด้วย สภาพสีสันโดยรวมนะครับ ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีแผลตำหนิใหญ่ๆนะครับ สีค่อนข้างจะเงาสวยมากๆนะครับ บริเวณด้านข้างก็จะมีบันไดข้างนะครับ เป็นบันไดเดิมๆตรงรุ่นนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นฝาครอบโครเมียมนะครับ กระบะตัวยกสูงก็จะมีโป่งล้อนะครับ ที่บริเวณล้อทั้ง4ล้อ ส่วนที่ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีกันชนนะครับ ซึ่งก็เป็นของเดิมตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ กันชนโครเมียมสภาพใหม่มากๆนะครับ ส่วนโคมไฟนะครับ คู่หลัง ก็อยู่ในสภาพใหม่นะครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มีชำรุดเลย ด้านบนกระบะก็จะมีพื้นปูกระบะนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนล้อแม็กและยางก็จะเป็นล้อแม็กเดิมนะครับ ขอบ 16 นิ้ว ถูกใส่มาด้วยยางมิชลินนะครับ ขนาด 265 70 ขอบ 16 นะครับ สภาพของดอกยางถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ ดอกลึกดอกสวยนะครับ ส่วนบริเวณใต้ท้องนะครับ ต้องบอกเลยว่าคัสซีใต้ท้องนะครับ สวยสะอาดมากๆนะครับ ไม่มีผุ ไม่มีสนิม ไม่มีดินแดงนะครับ มาดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับสำหรับเบาะที่นั่งภายในรถคันนี้ก็เป็นเบาะหนังสีเบจทั้งคันนะครับ ตัวเบาะก็ถือว่าสวยสะอาดเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ สภาพน่านั่งน่าใช้งานมากๆ บริเวณคอนโซลนะครับ เริ่มจากวิทยุนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิทยุจอทัชสกรีน พวกสวิตช์แอร์ช่องแอร์ต่างๆนะครับ ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับ นี้เป็นคันเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ ที่เบาะโดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับ สภาพก็ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ แผงประตูสวยทุกบาน สำหรับที่บริเวณห้องเครื่องนะครับ เริ่มจากที่ตัวของเครื่องยนต์กันก่อนเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 VVTi นะครับ เป็นเครื่องยนต์ใช้งานน้ำมันเบนซินนะครับ ส่วนที่บริเวณคานหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขรอยอาร์คต่างๆนะครับ อยู่ครบชัดเจนนะครับ สติกเกอร์เดิมๆ เพจเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักทางด้านหน้าอย่างแน่นอนนะครับ มาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกันดูเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์เสียงเงียบมากนะครับ เครื่องนิ่งรอบนิ่งนะครับ เครื่องไม่มีสะดุด เครื่องยนต์เดินเรียบมากๆเลยนะครับ ตรวจเช็คระบบไฟฟ้าภายในกันนิดนึงนะครับ สำหรับวิทยุก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับ ใส่แผ่น CD ได้ ฟัง FM ได้ เสียบ USB ได้นะครับ เรียกได้ว่าแอร์เย็นเพลงเพราะ กระจกหน้าต่างก็ขึ้นลงครบทั้ง 4 บานนะครับ ส่วนกระจกปรับมองข้างนะครับ ปรับเลนส์มองข้างก็สามารถปรับใช้งานได้ด้วยระบบไฟฟ้า ส่วนการทำงานของระบบเกียร์โฟร์นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติทุกเกียร์นะครับ เมื่อปรับเกียร์ไปอยู่ที่ตำแหน่งขับ 4 นะครับ ไฟสัญลักษณ์สีเขียว 4 ล้อตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ เมื่อปลดเป็นขับ 2 ไฟก็จะดับเช่นกันนะครับ ไม่มีกระพริบไม่มีขึ้นค้างนะครับ ส่วนราคาของรถคันนี้นะครับ ผมก็ตั้งราคาขายเป็นเงินสดเอาไว้ที่ 279,000 บาทนะครับ รถคันนี้คือ Toyota Hilux Vigo 4 ประตูนะครับ เป็นรุ่น 2.7G เกียร์ออโต้ 4 Wheel รุ่นท็อปสุดนะครับ รถคันนี้เลขไมล์ 220,000 กว่ากิโลนะครับ เป็นรถที่สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องยนต์ดี ระบบเกียร์โฟร์ก็ใช้งานได้ครบใช้งานได้จริงนะครับ สภาพยางก็ถือว่ายางค่อนข้างใหม่มากนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนัดหมายดูรถได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะครับ รถคันนี้อยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 กรุงเทพนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ